โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทางแก๊งเจ๊าะแจ๊ะเราจะไปเป็นทีมแข่ง1วัน เอ้าลูก้า บอกให้แต่งตัวแบบนี้แต่งตัวอะไรมา
พอดีแบบอย่างน้อยผมแต่งตัวนี้ดูทรงก็น่าจะแบกทีมแบบตึงเกินอะไรเงี้ย
<laughs> มั่นใจตัวเองมาก คือตอนนี้เราจะมาแข่งรายการ CVC Champion นะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ไม่ต้องทำอะไรกดไลค์และกดติดตามก็พอโอเค
มา
ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในทีมแล้วนะครับ ชื่อทีมของเราก็คือบอกหน่อยนะลูก้า
ชื่อทีมมาจากหัวหน้าทีมเลยครับแปมวัดดวงเขาชอบซอยห่าง
ดูชื่อทีมก่อนซอยอ๋อใครตั้งซอยห่างอันเนี้ย
ๆฮะซอยห่างซอยห่างซอยห่างเหรอ
แปม ซอยห่างๆซอยห่าง
เออเรา ทีมซอยห่าง
ซอยห่างๆโอ้ยตายตั้งชื่อทีมก็ผิด
ไม่ไม่ไม่ มันเปลี่ยนชื่อทีมได้ครับไม่แก่
อ๋
อ๋อเปลี่ยน
ซอยห่าง
อ
เลยเปลี่ยนเลย
ๆอ่า
บอกมาดิทำไมว่าเราต้องให้คนดูอินก่อนว่าทำไมทีมเราชื่อว่าทีมซอยห่างพูดไปดิน้อง
ก็นะครับทีมนี้นะครับได้มาจากคนนี้นะครับแปมวัดดวงแล้วก็พี่ josey นะครับหัวหน้าโจกหัวหน้าแก๊งนะครับเขาชอบซอยห่างๆให้ผู้สาวนะครับไม่ชอบ
อะไรอ่ะ
มึงไงฟัง
ซอยถี่ๆนะ
josey นะครับ JOSEY X9 โจเซ่เนี่ยซอยห่างๆแต่แปมมาดวงซอยดีที
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาคบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็แน่นอนว่าแต่ละคนคู่ใครคู่มันนะครับ <laughs> อันนี้จริงซุดไม่มี
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว พร้อมตั้งแต่เกิดแล้วครับน้อง
Let's go
ไปลุย
คุณเล่นดีๆนะเราตกรอบได้นะ
คุณประมาทฝีมือผมเกินไปหรือเปล่า
แม่ผมกลัวคนชื่อว่าแปมวัดดวงโยนเกม
โอ้โหอย่าโยนมาให้กูหมดเลย
แปมวัดดวงเขาบอกว่าโยนเกมกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
พลังแบบว่าดวงสลับพลัง มาแล้วพลังมาแล้วพลังมาแล้ว
เขาทำไมเข้าช้าจังอ่ะ
เราต้องเปลี่ยนชื่อทีมเป็นทีมบาบูนแล้วอย่าง
เออ อุ้ยทำไมเกมกระตุกจังอ่ะอุ้ยเกมเขากระตุกอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิดูดิ
เราทำอะไรเนี่ย
ยังเกมยังไม่เข้ามาเลยผมยังไม่เข้าเกมมาได้เลย
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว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 
ใช่หรอเดี๋ยวรอมันมาเราทำเหมือนกลัวเอ้ย
เอาผมค้างว่ะผมค้างว่ะเอ้า
ไม่ใช่แล้วอันนี้ตอนแหลหรือเปล่า
โอ้เจริญบูแต่ค้างไอ้สัส
โอ้ยสภาพเดี๋ยวเราต้องไหวเราต้องไหว
โอ้ยอันนี้จริงไม่มีแปมเราก็ไหวนะไอ้จริงซิวไหวซิวเนี่ยนะฮะซิว
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเต็ม
เอ้
เฮ้ย
เลยเต็มเลย
ยซื้อเวลาซื้อเวลาหน่อยซื้อเวลา
แปมมันมาแล้วนะแปม
มันค้างอ่ะซื้อเวลาหน่อย
มันค้างเหรอมันค้างเหรอมาเร็วอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดลูก้าระเบิด
อุ้ยระเบิด ระเบิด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 
ไม่แน่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โว้โว้ ผีเขาตึงมาแล้วพี่โจระวังหมัดมวย
เฮ้ยมันจะต่อยกูมันจะต่อยกูโอ้ว้าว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 มึงอย่าเก่งกับน้องมึงอย่าเก่งกับน้องมาดิ
ดาวหนึ่ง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  แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บเอ้าคิดว่าลูก้ามึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงคิดเหรอมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอคิดเอ้ามาดิโอ้โห
แตกสอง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  มาดิ แตกสามหมด มาดิมาดิ
แม่งเอ็กซิสอ่ะผมไม่ได้ฆ่าเลยแต่ไม่เป็นไรครับ
โคตรเก่งครับเนี่ยครับเรานำ2-1แล้วอะ Hello motherfucker
เขาไม่มีของผมไม่มีของมาแล้วมาแล้ว
ไป
มา
มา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 ลุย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 
เราไปด้วยกันไปด้วยกันไป ไปด้วยกันไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยวู้
ทำแผนหน่อยสั่งแผนหน่อยครับ
สี่ผู้พิทักษ์แห่งจักรวาลนาโนแม็ก
เฮ้ยเราต้องมีเสียงร้องโซนเผาเรานะนี่ไงเป็นไง
โอ้ยสภาพ ดาวสองดาวสอง
เฮ้ยเกิน
เฮ้ยลูก้าเอาสุดเกินโหดเกินโหดเกินเจ็บเกินเจ็บเจ็บ
สวยครับก็สุดเกินอ่ะ
เอา กูแน่เป็นชาติกว่าจะได้
สวย
<laughs> โดนหัว
มาดิ
เฮ้ย
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนออกมาดิ
ไปแบบไม่หน่อยไปแบบไม่หน่อยไปไม่ข
กูไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
ได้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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ
ได้ได้ได้
โอ๊ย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 
พี่ขอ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 
ปล่อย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 
เขาเรียก เอ้ย
แตก
โอ
สวัสดีครับ
สวย
้ว้าว
น้อง
แม่งโคตรตึงอ่ะ
บอกแล้วครับถึงผมจะแต่งตัวกำๆแต่ผมก็แบกทีมอ่ะนะ
โอ
ไหนชุดน้องไหนชุดน้องขอดูคุณข้อดูหน่อย
ใช่เหรอครับ
เนี่ย
อะไรครับใส่เขาใส่ชุดนักแข่งมาครับ
เออสุนัขแข่งเราเป็น
อันนี้ก็
คุณแบบ
ทีมแข่ง
นักแข่ง
ว่าไม่
นะตอนเนี้ย
ครับ
ฟังถ้าใครอยากจะเป็นนักแข่งนะครับหรืออยากจะทำอะไรรุ่งเรืองต้องมีวินัยในตัวเองอย่างไอ้ลูก้าเนี่ยก็แบบใส่ชุดก็ใส่ผิดแล้วครับ
เออ ใช่ ไม่ฟังความกันน่ะเออ
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
มึงไปไหนไอ้น้องมึงไปไหนมึงจะไปไหนไอ้น้อง
คุณระวังนะครับคุณระวังนะ
มาดิ
เฮ้ยเกินไปไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยอะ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 
โอ้มาดิ
ดาวดาวพี่โจ้
เยอะ
โอ้โ
ดาวดาว
เยอะเยอะช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนช่วย
หลัดเต็มหน้า
โอ้ไม่ได้รัดไม่ได้รัดเขาเรียกว่าช่วยกันครับโอ้
ก่อน
โอ้ช่วยกันโอเคโอเคเรียบเออ
เขาเรียกเป็นทีมครับนักแข่งนักแข่งเขา
ช่วย
ลืม
ช่วยกันครับ
ก่อน
ว้าว
ว้าวว้าวไม่มาสักคนล่ะเฮ้ยอยู่กับผม3 ตัว
ว้าว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บมาเก็บมาเก็บใส่หน่อยใส่หน่อยเอ้ยมันเปิดชุบกัน
ไม่ โอเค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 แป๊บนึงเพิ่มเลือดก่อน
ดาวหนึ่งปาดหัว
สวย
ดาวสอง
เฮ้ยเวอร์เวอร์ไปลูก้าเวอร์ไปเฮ้ยเวอร์
โมเต้มาดิ เฮ้ยลูก้าเอา
เวอร์ไป โอ
ก็คิดเอานะครับผ้
เกิน
ลูก้า
มไอวอ3ลูกโคโน่1 skill มันเจาะหมดอ่ะ ไม่มีทีมมาช่วยอ่ะครับ งานหนักงานหนัก
ลูก้าลูก้าลูก้ายืนอยู่ฐานดิ
อ๋อถ้าผมไปคือจะชนะเลยใช่ไหมต้องยืนอยู่ฐานเลยใช่ไหมเกินไปมุ้ยอ่ะ
ใช่ใช่ ยืนอยู่ฐานเลยตอนเนี้ย
ไม่อยากจะร้องภาระเพื่อนยืนอยู่ฐานนั่นแหละจะได้ไม่เกะกะวิธีกระสุนปืน
ยืนอยู่ฐานก่อน อันนี้มันต้องแบ่งคิวกันหน่อยอันนี้โอ้โหคนเดียวคิว 9
คนดูก็ดูเอานะครับว่าใครใครอยู่สุดท้ายเพื่อนคนดูก็ดูเอานะ
ไม่อันนี้ลูก้าไปดูข้างบนไปดู
ได้ได้ได้
โอ้ยเชีย
ลูก้าดิไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลยแบบกลัวแบบ
สกอร์แบบ ล้านล้วนๆ
ลาด
damage นะ
ปั้นร้าน
ล้วน
แป๊บนะ
ล้วนๆอันนี้เขาเรียกว่าปั้นเองครับปั้นเองครับปั้นเองครับปั้นเอง
ๆอยู่อันนี้ อย่ายิงนะอันนี้อย่ายิงนะดูทีมเล่นพอแค่นั้นแหละ
ได้ได้ได้แล้ว
เช็คซ้ายขวาเช็คซ้ายขวาเชิญนักแข่งครับ
เราจะมาดู
เฮ้ยไปตายเลยไปตายนอกหมอกเลย
เชิญนักแข่ง มันมาขอบวงขอบวงขอบวงดันเลย
นี่ไงเป็นไงล่วง
เชดเราจะมาดูทีมต้องจมนี่ไงกำ
อุ้ยเอ้ามันมาจากไหนโอ้โหมันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
พี่
ช่วยข้า
อย่าพูดเยอะภาพแปะมาตอนนี้
แบมเป็นยัง
ด้วย
ภาพแปะมาตอนนี้อย่าพูดเยอะ
ช่วยข้าด้วย
พี่แบม พี่แบมเห็นตัวภาระทีมยังพี่แบม
ตายดึง
โอ้เมื่อกี้ไม่เห็นมันิเฉยๆคิดว่ามีตัวเดียวอ่ะ
เชดเอาว่ะเอาเก น
โอ้โห
โอ้ยเชี่ย
ยังไง เฮ้ยเฮ้ย ยังไงม้วนม้วนเจ็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ เช ด
อุ้ยแบบมันดวงเอาเรื่อง เขาจุกเป็นคนนี้เยอะโอ้โหสุดยอด
ตายสอง แค่นั้น หมดทีม
โอ้โห
อ้าว
นั่นแหละเอ้า
มันชนะง่ายเกินไปไหม
อาจารย์เอตัวเองชนะแล้วนะ
ไม่ เก่งเกิน
อาจารย์เอตัวเอง
ดูท่าผมเนี่ย
ก็ดูเอานะครับว่าใคร MVP นะครับ10 คิวนะย่าอ้าง
โอ้ ได้โม้นี่โม้ใหญ่เลยนะคนเราอ่ะ
อุ้ย ซุมคิวเดียวอะไรนะ
อุ้ยดู assist ด้วยคนดูคือลาดพี่เต็มเลยอ่ะเอาจริง
แอดซิส3ทำไมพูดเยอะจัง
ดู assist 3ถ้าลบไปเนี่ยเหลือ7นะไปลัดแต่มัดดวงด้วย2
ก็ นะตอนนี้เราทีมเราเข้ารอบแล้วนะครับทีมซอยห่างเข้ารอบแล้วเดี๋ยวไปแข่ง
ใช่ครับ
รอบ
รอบต่อไปเลยดีกว่า
ใช่ครับรอบ2ครับรอบต่อไปครับ
ไป รอบ2มาลุยฮะเราเจอทีมลิงกังลิงกัง
เหมือนพี่โจ้เหมือนพี่โจ้ทีมนี้เหมือนพี่โจ้ทีมนี้เหมือนพี่โจ้
เฮ้ย อันนี้เราลิงบาบูนนะมันลิงกัง
ไม่ครับเราหงอคงเราทีมหงอคง
งอโค้งเหรอเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวพี่
เออเราทีมแบบ ซาตาน
ใจเย็นนะเล่นแผนไหนแผนไหนแผนบุกแผนตั้งรับ
บุก แผนบุกดิเฮ้ย
แผน 3 3 2 1สี่เหลี่ยมโทรออกใช่ใช่ใช่แผนนี้แหละ
ใช่ โอ้ยเวอร์มันเวอร์มันเวอร์มาช่วยหน่อยดิ
โจเซ่ไปแล้วครับโจเซ่ เจ็บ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 
มันยิงคอย
อุ้ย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 โว้โว้โว้ระวังระเบิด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 เดี๋ยวดูขวาให้เดี๋ยวดูขวาให้
มันยิงคอยมันยิงคอยใจเย็น ระวังระเบิดวะ เราพลาดไม่ได้นะ
เราห้ามแพ้นะ
เปี้ยเรียบร้อยแตกหนึ่ง
ได้ดึงเยี่ยลาดลาดลาด
โอ้โหลาดได้ไงเปี้ย
อุ้ยเกมกระตุกเกมกระตุก
เปี้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยยิงมันดียิงมันดีข้างๆนะโอ้ แม่งมันจะตายเงี้ย
เจอละเจอละเห็นอยู่เห็นอยู่
ใกล้ๆลูก้าอุ้ยลูก้าเกือบตาย อุ้ยเชีย
อุ้ยโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บเลยมันโคตรเจ็บเลย
นิดเดียวนิดเดียวมีคนช่วยอยู่เดี๋ยวก้า
ใส่เลยน้องใส่เลยสวยสวยสวยชุบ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 
สวยสวยสวยชุบชุบชุบเฮ้ยชนะแล้ว
สวย
ไอ้ไรคมคมอ่ะเมื่อกี้
โคตรตึงโคตรตึง่
ใช แม่งโคตรตึงเลยพี่ก็ได้1หัว
ผมไรเฟิลระยะไกลครับ
ได้เลยได้เลย
แต่มันดวงแบบ
ผม MP5 ผม MP5
นักซุ่มยิงระยะไกล
เดี๋ยวเราต้องซื้อเกาะก่อนอุ้ยได้อูซี่ว่ะเราเพิ่มพลังหน่อยดิเสียงวูคองดิ
โอ้ลูกาดูลูกาเฮ้ยเปิดหัวเปิดหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ยเชี่ยใคร
อุ้ย
เพื่อนล่วงเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง
โดน อ้าวเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่แปม
เอ้า
เอ้าเชี่ย
เฮ้ย
ชุบหน่อยพี่โจพี่โจชุบได้ชุบได้เอาหัวเอาหัวบังเออ
ได้เหรอ โอ้เอ้าเฮ้ยเอ้า
อุ้ย น้องน้องหลังเข้าน้อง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 
เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 
น้องอุ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
โอ้โหเชี่ยเลย
แจกแต้มแจกแต้ม
อ๋ออ๋อ
ไม่ผมว่ามันได้กินกล้วยมันเพิ่มพลังอ่ะมันเล่นเก่งขึ้น
<laughs> ยังไงเราไปทางไหนไปทางนี้เหรอหมดเลยเหรอ
ไปทางไหนก็ได้ที่เขารักอ่ะ
มา โอ้ยมุกตื้นๆไปกับแปมมัดดวงละกัน
จานมาเลยครับน้อง
มาน้อง
เราคู่ดูโอกันนะดูโอสอง
พี่พาทำเกมเองครับ ได้จับเราใช้แผน2-2เราใช้แผน 2-2
ใช่ใช่ จับคู่เลยแผน2-2เฮ้ยเรามาทางนี้ไหมแปมนี่
ระวังโดนหลังยิงดักพี่ดักไว้ผมดัก
เฮ้ยเชีย ไม่ได้โอ้โหเชียโดนดักแปม
เราไหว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 
มา
เราโดดเอ้ย
เปิดหัวเปิดหัวเปิดหัว59เปิดหัว59
เจาะไอวอลแล้วเจาะไอวอลแล้ว
หลังไอ้ดับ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 
เจาะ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 
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยตรงไหนวะ
ใส่เลยใส่เลยมันเจ็บอยู่นะสวยดาวแล้วดาวแล้ว
เฮ้ยสวย ตาย
อุ้ยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
ไปเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยหลังเต็ม
หลังสองหลังสองหลังสอง
เวอร์
ดาวหนึ่ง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 
โอ้โหเก็บ
เหลืออีกตัวหนึ่งหลังครับ
ไปอยู่
สวยน้อง
เอ้ยตายล่วง
สวย
สวยน้อง
สวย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 
หนึ่งเว้ยมาดิ ยืด
ข้างบนข้างบนข้างบน
ซ้ำ นี่ไงเป็นไงตายหมดตายหมด
บนตัวไกลตัวไกลตัว
โคตรไว
สวยวู้ฮู้
โคตรสุดโคตรเก่ง
หมา
เพิ่มพลังลิงกังดิ
ลือไกกือลือไกกือลือไกกือ
บูคองครับพลังบูคอง สายไม่มีสายไม่มี
นี่แน่เจ็บไปดิเอ้า
มันดันมานะมันดันมานะ
กลาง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 เข้ากลางมาเข้ากลางมาเข้ากลาง
กลางเหรอ โอ้มันขึ้นบ้านว่ะมันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้านเฮ้ยมัน
บ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้ว
ขวามีไหมขวามีไหม
มาซ้ายมือตรงลงรถลงรถมี
ผม ผมว่าผมว่าเราชาร์จบ้านก่อนไหมมันตัวเดียวมันตัวเดียวไหม
ลงรถมีลงรถมีมาพี่จะเอาตัวระยะไกล
เดี๋ยวจะเอาบนบ้านให้
ขวาไม่มีหรอขวาไม่มีตัว
เจ็บ
ฝันดีครับน้อง
เข้าหรอ
เจ็บ ตรงไหนวะ
สายตัวไหนสายตัวไหน
ไอเชี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งบนบ้านดาวหนึ่งครับบนบ้านดาวหนึ่งพี่แปมมาเลย
บ้านนะ ตีแน่เป็นไงยิงตูดไปหนึ่งที
หาไม่เจอสักตัวเลยอ่ะอยู่ไหน
โว้
มัน
วะ
วโว้วโว้ว
กลับไปบ้านมันมันกลับไปบ้านมัน
มันไม่ไปกับเราหรอกจริงๆเราตึงเกินไงอุ้ยนี่ไง
อยู่ไหนนะ
ซ้ายขวา
เต็มเลย
สวย
ดาวหนึ่ง
สวยกำลังชาร์จเข้าไปกำลังชาร์จเข้าไป
กลางซ้ายกลางซ้าย เจอละ
เธอเลยพี่โจ้เธอเลยไหวไหวไหว
นี่ไงเป็นไงเป็นไง
ห้องน้ำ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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องน้ำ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 
โอ้ยเจอแล้ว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 
นั่นแหละ
ตายเป้าตายเป้าตายเป้า
หมด สวย
โอ
โคตรโหดเลยคร้ับ
แต่มาดวงคุกระยะไกลว่ะไม่ได้บูเลย
คือเอาจริงๆเมื่อกี้เขาเก่งนะเขารู้จักแบบแผนการแบ่งไปทางนู้นทางนี้นะไอ้พวกเนี้ย
แต่ไม่ครับไม่ครับแต่ฟังทีมซอยห่างฟอร์มแชมป์
ใช่
แบบนี้แหละครับจะมาเอาแชมป์
แน่นอน
ซอยห่าง number one ครับซอยห่าง number one ครับ
แสดงว่าทีมเขานะเก่งแล้วแต่มันมีทีมที่เก่งกว่าเยอะไงคือทีมเรา
ขึ้นเราเอง
โอ้โห
เออพี่โจ้ทำฟอร์มตึงแต่แบบอยู่แต่ที่หลัง
อุ้ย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 โมแมนแล้วไปเนี่ยโมแมนแล้วเจ้าว่าวพีชนั่นน่ะ
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาเจอไหม
รีบโยนระเบิด ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยอยู่ในบ้านนี้
ขวาก็ไม่เจอ
โอ้โหมันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้าน
นี่ไง เจอ
เอามาเข้าบ้านกี่ตัว
หนึ่งตัว แม่งดิ
อุ้ยมันขึ้นบ้านมันตันทางไว้
โอเค
อุ้ยโคตรเจ็บเลยพี่โจ้พี่โจ้ไหวพี่โจ้ไหวพี่โจ้ไหว พี่โจ้
โอ้เอาปึกใช่ปะ
สวย ไม่มีใครวะโคตรสวย
ไม่รู้อ่ะใครยิงวะ
เฮ้ยชุบหน่อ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 ย
เอาเกมเด้งโอ้โห โหดจนเกมเด้งคิดเอาเท่านั้นเลยน้องๆอ่ะสุดท้ายพี่ค่อนข้างจะพลาดไปเยอะนะครับโดนคุมกำเนิดซะแล้วโอ้โห คนกำลังจะเกิดน่ะทำไมมาคุมกำเนิดกันอย่างนี้ใช่ปะ ก็ตอนนี้ซอยห่างนะครับก็ชนะไป2เกมนะกับลิงกังก็มาอยู่ตรงนี้กำลังจะขึ้นรอบซิงเอาเป็นว่ารอบซิงนี่พวกเราจะเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะชิงแชมป์ได้หรือเปล่านะครับทุกคนบ๊ายบายนะฮะ
Why you always in a mood? Fucking around, acting right now. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the.